สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card นะคะ ตอบคำถามที่ฝากไว้ค่ะว่าเขาคนนั้นเคยเห็นความสำคัญของเราไหม กติกาค่ะ มีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่ Seven of Cups Page of Cups Six of Pentacles และใบสุดท้ายเป็น Three of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณเคยเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขานะคะ แต่มันไม่เท่าที่เขาสำคัญสำหรับคุณค่ะ Six of Pentacles เนี่ยบ่งบอกว่าคุณให้มากกว่าที่ได้รับนะคะ Three of Cups ขึ้นมานะคะ วันนี้เขาก็ยังเห็นคุณสำคัญ แต่อาจจะเปลี่ยนสถานะไปเป็นเพื่อนนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Wands นะคะ Two of Pentacles Four of Pentacles และใบสุดท้ายนะคะเป็น The Hermit ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณก็สำคัญกับเขาค่ะ คุณกับเขาเนี่ยตัดกันขาดยากมากๆเลยนะคะ หรือว่ามีอะไรก็คิดถึงกันตลอดนะคะ Four of Pentacles ขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกว่าณเวลาเนี้ยค่ะ มันไม่ใช่ไม่มีความรัก แต่รักแต่ไม่สามารถแสดงออกได้นะคะ The Hermit ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณและเขาต่างเป็นบทเรียนซึ่งกันและกันนะคะ เป็นคุณครูใหญ่ให้มาคุณรู้จักการใช้ชีวิตนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณได้เรียนรู้อะไรจากการคบกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่ Seven of Pentacles Four of Wands Six of Cups นะคะ และใบสุดท้ายเป็น The Empress ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขามากๆค่ะ เขามองคุณเป็นคนในครอบครัว เป็นคนที่คุณอยากแต่งงานด้วย อยากใช้ชีวิตไปร่วมกันนะคะ Six of Cups แล้วก็ The Empress ขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกว่าเขายังต้องการกลับมาหาคุณอยู่นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไรค่ะ เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ